สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ผมจะมาเช่ารถ เฮียซื้อใช่ไหม
อ๋อผมไม่ซื้อครับผมเช่าอย่างเดียว
ไม่เฮียคือผมเนี่ยจะมาเช่านี่แหละแต่เฮียซื้อใช่ไหม
ก็กูไม่ซื้อกูปล่อยเช่าอย่างเดียวมึงเห็นป้ายไหมนะ
ไม่ซื้อแล้วเอ้าแล้วกูจะเช่ากับใครล่ะ ก็คือผมจะมาเช่าแต่เฮียซื้อใช่ไหม
มึงฟังกูนะ รถเนี่ยกูซื้อมาแล้วกูจะปล่อยให้มึงเช่าเนี่ยมึงจะเช่าไหม
ก็ใช่ไงผมเนี่ยจะเช่าก็เฮียซื้อใช่ไหมผมจะได้เช่า
มึงนี่ยังไงวะฮะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวเช่าอยู่นั่นแหละมึงจะเอาไง มึงจะเอาไงนะฮะมึงมากวนตีนกูเหรอมึงจะเอาไง
กูผิดอะไรเนี่ย ผมไม่เอายังไงหรอกครับเฮีย
แล้วมึงจะถามกูทำไม รถกูไม่ซื้ออยู่แล้วกูเป็นคนปล่อยให้เช่า
อ่ะงั้นกูเช่า
เช่าก็จ่ายตังค์ไปดูรถ
ติดต่อ เฮียซื้ออยู่ไหน
เฮียซื้ออะไรล่ะไม่ซื้อไง พอกูขี้เกียจคุยกับคนอย่างมึงแล้วมึงจะเอาคันไหนมึงก็เลือกไปเอาไป
เออเดี๋ยวกูดูเอง
เออ
ขอดูไม้หน่อยได้ไหมเฮีย
ดูอะไรนะ
ไม้
แม่งเรื่องมากชิบหายเลยว่ามึงอะฮะ จะมาเช่ารถจะมาเอาใหม่ด้วยเหรอ
อ้าวก็ดูสภาพรถดิเฮีย ผมก็ต้องขอดูไม้ดิ
มึงยืนรออย่างนี้เดี๋ยวกูไปหาให้
ไปงั้นก็ไปเอาอะไรมาก็ไปเอามา จงกุญแจมาเปิดดูไม้ นี่อะไร
ก็ไม่ไง
กูต้องการไม้รถ
มันจะไปยากอะไรนะนี่อะไร
ไม้
นี่อะไร
รถ
รวมกัน
ไม้รถ
ถูกเอารับไป
ส่งมอบเลยครับ
ครับผม
ทุยเฮียเอามาทำเฮียอะไรแล้ว
อ้าว
กูจะดูไม้รถเนี่ย
ก็มึงต้องการไงกูไปหามาให้แล้วนี่ไงทางร้านก็มีอยู่อันเดียวเนี่ย
มึงนี่ถ้าจะบ้าทำกูเสียเวลาด้วยเนี่ยรถกูก็ไม่ได้เช่ากูขอดูไม้ก็ไม่ได้ดู
มึงอะไรมาปั้นร้านกูกวนส้นตีนตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่เข้าร้านกูแล้วนะมึงอะ จะซื้อหรือจะเช่าฮะไม่กูก็แถมให้มึงเอาอะไรอีกวะ
พอ กูโง่เองเฮีย ถ้ามึงไม่ใช่เฮียซื้อ กูก็สึกทะลึ่งมาเข้าร้านมึงเองแหละ แต่เช่ารถกูก็ไม่ได้เช่า เสียเวลาไม่พอเสียน้ำลายคุยกับมึงด้วยมึงเก็บไมค์มึงไว้นะร้องกับโคตรพ่อโคตรแม่มึงไปร้องที่ธรณีไหนก็ไปเอารถมึงเนี่ยไปร้องด้วยเฮียนี่เดี๋ยวกูไฟแนนซ์นี่คนอย่างมึงไม่ควรได้เงินอย่างใครหรอกกูก็ไม่ให้เงินมึงหรอก ควาย ไอ้โง่ ไอ้ควาย มึงอะซื้อแต่มึงไม่รู้มึงซื้อ